เบลล่าราณีควักกระเป๋ากว้านซื้อที่ดินหกไร่ติดริมแม่น้ำนับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเบลล่าราณีที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ควักกระเป๋าเพื่อซื้อที่ดินจำนวนหกไร่ติดริมแม่น้ำในจังหวัดนครนายกโดยงานนี้ก็ถูกใจคุณแม่มากและที่สำคัญพื้นที่ดังกล่าวก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเดินทางสะดวกตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนั้นแต่ก็ไม่พ้นบ้านพักตากอากาศแล้วตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังเร่งอีกทีในจังหวัดนครพนมบ้านเกิดคุณแม่อยากได้ที่ดินริมโขง และในตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ซื้อที่ดินไว้แล้วประมาณ สามถึงสี่ จังหวัดเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตด้วยแต่อย่างไรก็ตามเน้นในเรื่องของการพักผ่อนมากกว่าโดยเฉพาะคุณแม่กับคุณยายที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่คุณยายที่ไม่ค่อยสบายพอได้ไปอยู่ในสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์สุขภาพก็เริ่มดีขึ้นสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ